วันนี้เราจะขับรถไปเที่ยวทะเลกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันซิว่าเราจะต้องเช็ครถอะไรกันบ้าง พี่เบนซ์เดี๋ยวมิ้นจะขับรถไปเที่ยวทะเลนะ เราต้องเช็คอะไรบ้างคะถ้าเราจะเดินทางไกล
โอเค อย่างแรกถ้าจะเดินทางไกลมาเช็คสภาพยางก่อนเลยครับ ก่อนอื่นก็มาดูหน้ายางดูดอกยางนะครับ ดูความเรียบร้อยของยาง พร้อมไหมลมยางสี่เส้นนะครับ จะมาดูระดับน้ำในหม้อน้ำเช็คดูก่อนว่ามันขาดไหมนะครับ โอเค เปิดดู
อ๋อ นี่ไง มีอยู่นี่
ไม่ขาดก็ปิดนะครับ
อ่า ต่อไป
ต่อไปก็จะเป็นระดับน้ำในหม้อพักนะครับ
อ๋อ มันต้องขนาดไหนอ๋อ
ก็จะมีระดับของเขา
นี่ไง
ใช่
มันเขียนว่าแม็ก โอเค เต็มละ
โอเค ถัดมาก็จะเช็คระดับของน้ำมันเครื่องนะครับ
พอไหม
นี่ยังอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับ และสุดท้ายยางที่เราตรวจสอบได้ง่ายๆเลยก็คือยางปัดน้ำฝน
เผื่อกลางทางฝนตก
ใช่แล้ว
รถตรงไหนอ่ะ
อันนี้ก็สามารถยกดูได้เลย อ่าดูสภาพยางที่เป็นยังไงบ้าง ฉีกขาดหรือเปล่า
อ่า
ถ้าฉีกขาดก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็จะสมบูรณ์ดีทุกอย่าง
อืม ถ้ารู้สึกว่าการเช็ครถทั้งหมดมันดูยากเกินไปทำไม่เป็น
ทีมช่างรถมือสองคนเชียงใหม่พร้อมดูแลครับ
add ไลน์มาหาเราก่อนได้เลยค่ะ S I K H O N C M จองคิวสอบถามก่อนได้เลยค่ะ